ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกาย ซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บน ทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน ที่ค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร
สิ่งในโลกข้าพเจ้าธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจึงร่วมใจกันรณเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ธงชาติธงขึ้นทั้งหมดตรง ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ ด้วยองค์ รักสามัคคีไทยนิรันดร์สงบแต่ที่ต้องไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ไทยของดี สละเลือด ถวายสำนัก
Thank you very much. สวัสดีค่ะคุณครูและก็ นักเรียนทุกๆคน ทุกๆวันที่ คุณครูเห็น พวกเราทุกคนซึ่งเป็น ที่รักเป็นในหลวงในดวงใจ ครูเคยบอกนักเรียนแล้วว่า คนไทยทั้งชาติ ต้องรักพระองค์ เพราะพระองค์ ไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์เพียงอย่างเดียว แต่พระองค์เป็นพ่อ ของปวงชนชาวไทย
นางมยุรีทิพยานผู้อำนวยการโรงเรียนฝวาหมินกงลิและผู้จัดการโรงเรียนพิทยาคมศรีอภัยค่ะสำหรับแรงบันดาลใจ ในการขับร้องเพลงนี้ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นอันหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ตัวดิฉันเองนั้น ได้มาอยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพร ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะสิบหกปีแห่งการทุกข์ทรมาน จากการที่ถูกน้ำท่วมโดยเฉพาะบ้านของดิฉันเองนั้น อยู่ใกล้แม่น้ำท่าตะเภาบริเวณวัดสุบรรณนิมิตรค่ะ ตรงวัดสุบรรณนิมิตรถ้าในตลาดท่วมสามหรือสี่ครั้งวัดสุบรรณนิมิตรไม่ต่ำจากเจ็ดครั้งค่ะ ตรงนั้น ทุกข์ทรมานที่สุดคือต้องหนีน้ำปีละไม่ต่ำจากเจ็ดครั้ง และในวันที่จะต้องมาทำงานในเมืองในตลาด ต้องเดินลุยน้ำ ทุก ทุกทุกครั้งที่ฝนตกและก็ตกหนักเราต้องเตรียมตัวกันไว้เลยค่ะจนกระทั่งปีที่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้เกิดพายุเกวาตภัยเป็นลมเมื่อวันที่สี่ลมพัดรุนแรงวันที่ห้าพฤศจิกายนน้ำท่วมฉับพลันค่ะขณะนั้น มีลูกชายอายุเพียงยี่สิบแปดวันนะคะอยู่อาศัยอยู่ที่วัดสุบรรณนิมิตร และน้ำท่วมถึงชั้นที่สองค่ะแต่ก่อนที่น้ำจะท่วมถึงชั้นที่สองนั้น ทางชาวบ้านได้ช่วยเหลือเอาลูกชายหนีน้ำออกมาทันก่อนนะคะแล้วนะแล้วในบ้านนั้นก็ท่วมถึงชั้นที่สอง ท่วมขังอยู่เป็นเวลาเกือบสิบห้าวันค่ะ พวกเราที่นั่นลำบากมาก ปีพอ ปีที่เกิดพายุเกคิดว่ามันร้ายแรงที่สุด สิบหกปีที่ไม่เคยถูกไม่เคยไม่ถูกน้ำท่วม ปีละเจ็ดครั้ง ที่ทุกข์ทรมาน สิบหก ปีค่ะ กระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ หนูคิดว่ามันไม่มีอะไรเลวร้ายไปแล้วจากพายุเค ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ พายุซีต้า ซ้ำเข้ามาเป็นลูกที่สอง ในขณะนั้น พอเห็นพายุพอเห็นฝนตกกลัวแล้วค่ะ พาลูกหนีไปก่อน หนีไปอยู่ที่อำเภอปะทิว คืนเดียวเท่านั้นแม่และทุกคนก็ยังติดอยู่ในวัดสุบันนิมิตร จึงอยากช่วยชีวิต ของคนในนั้นให้ออกมาให้ได้ ด้วยน้ำที่ไหลเชี่ยวมาก ก็เข้าไปช่วยชีวิตแม่ แม่เล่าว่าแม่กำลังจะกินข้าวบูด และแม่ก็เห็น คนใส่เสื้อสีเหลืองๆที่จะเข้าไปช่วยก็ตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย นั่นคือคนในครอบครัวเข้าไปช่วยแม่ออกมา ที่นั่น ยังมีพี่น้องยังติดค้างอยู่อีก สิบห้าวันสำหรับพายุซีต้าทำให้ตัวดิฉันเอง มีความรู้สึกว่า มันเลวร้ายเหลือเกินจริงๆ อยากจะหนีไปอยากจะย้ายที่อยู่เพราะว่าหนึ่งฐานะที่ค่อนข้างลำบากอยู่แล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คนในเมืองอะค่ะเศรษฐกิจล่มสลาย ไม่ต่ำจากพันล้าน ชาวบ้านการเกษตร พืชผลการเกษตรเสียหายย่อยยับ หนูจึงคิดว่าเราต้องอยู่ที่นี่ต่อไป และซ้ำร้าย กำลังลินดาพายุลินดากำลังจะเข้านั้นทำให้หัวใจสลายเลยค่ะคิดว่าเราคงหนักกว่าที่นั่นแน่นอนเพราะมันผวาไปแล้ว และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงในดวงใจ ท่านเข้ามา ท่านมีพระปรีชาสามารถดูแลช่วยเหลือในเรื่องของการขุดคลองหัววังพนังตัด ทำให้ชาวชุมพร พ้นภัยจากน้ำท่วม และอยู่เย็นเป็นสุขจนถึงปัจจุบัน เป็นเหตุให้ดิฉันเอง ขับร้องเพลงแต่งเพลงนี้ด้วยใจแล้วให้คุณหนุ่ยนพดลช่วยขัดเกลาจากความรู้สึกของหนูที่จะ ร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยเฉพาะคนชุมพรค่ะสิ่งที่สิ่งที่ดิฉันเห็นนั่นคือทุกครั้งที่จัดกิจกรรมเกี่ยวกับ พระบรม พระบรม เกี่ยวกับในหลวงเกี่ยวกับความสำคัญที่เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์คนชุมพรจะลุกขึ้นมาแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างมั่นคงและหนาแน่น และบริเวณบ้านเรือนอาคารทั้งหมด ติดป้ายแขวนไว้ด้วยพระบารมีชุมพรวันนี้สุขร่มเย็น นั่นเป็นแรงบันดาลใจที่หนูอยากฝังให้กับเด็กๆทุกคนในชุมพรหรือคนไทยทั่วประเทศได้ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระองค์ท่านทรงเสด็จช่วยเหลือทุกพื้นแผ่นดินไทยที่ได้รับความยากลำบาก จึงนำมาขับร้องเพลงนี้ค่ะ เพื่อแทนใจชาวชุมพรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยจงรักภักดี แต่หนูเป็นตัวแทน ถ่ายทอดความรู้สึกค่ะ เพลงนี้ จัดทำครั้งแรกเพื่อถวายพระพร โดยมีท่อนสุดท้ายของเพลง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ตั้งใจว่าจะร่วมกันขับร้องที่โรงเรียนทุกๆวัน ถึงแม้ไม่ได้เข้าพบพระองค์ท่าน ไม่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่าน ก็ขอให้เสียงของพวกเรา ส่งไป ให้พระองค์ ส่งอวยพรให้พระองค์ได้มีสุขภาพพลานามัยพลานามัยที่แข็งแรง ได้มีโอกาสอยู่กับพวกเราตราบนานเท่านานค่ะ หลังจากนั้นเมื่อพระองค์ทรงเสด็จสวรรคต เราต้องกลับไปทำ ท่อนท้ายของเพลงที่ว่า ขอ พ่อผู้ทรงธรรมทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่า หนูอยากบอกว่า จะรักพระองค์ท่าน สุด และจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จนล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้ค่ะ